นุญาตได้ส่งเสียงได้ ลิงลิงลิงต้องยังไง เออ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหมลิงนะ monkey นับหนึ่ง สองสามเจ๊ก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 เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ป่ะได้ไหม แต่ชอบอ่ะขออีกทีได้ไหม ขอขออีกทีได้ไหมเจ๊ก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  เออน่ารักน่ารัก โอเคข้อต่อไป สุดท้ายแล้วไหม นะคะข้อสุดท้ายแล้วให้คุณคิดว่าท่าไหนที่ทำแล้วน่ารักที่สุดสำหรับคุณสองคนเออแต่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องให้เหมือนกันนะ หันมาแล้วขออนุญาตค้างไว้ได้ไหมท่านี้ ได้ไหมคะคุณปอนคุณภูวินค่ะ หันมาแล้วขออนุญาตทำค้างไว้ก่อนนะท่าที่คิดว่าทำแล้วน่ารักที่สุดท่าสุดท้ายนับหนึ่งสองสาม let's go เหมือนไหมเหมือนไหมเก่งเก่งเก่งนะคะอ่ะปรบมือหน่อย ครบแล้วสิบข้อเดี๋ยวเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันดีกว่าเฮ้ยแต่จริงๆก็เหมือนหลายข้ออยู่นะ เหมือนหลายข้ออยู่นะคะ
เหมือนเหมือนหลายข้ออยู่
คิดว่าคิดว่า
ครับ
สิบข้อต้องเจ็ดคะแนนขึ้นไปเจ็ดข้อขึ้นไปคิดว่าเราจะถึงเจ็ดไหม
ผมว่ายังไงก็ถึงครับผม
ผมว่ายังไงก็ถึง
เนาะ
ยังไงถึง
อย่างมากเราน่าจะผิดสักแบบข้อสองข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถ้าไม่ถึงคือกรรมการแกล้งแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไม่แก้นะเออแต่ผมว่าดูทรงแล้วเขาก็ทำโทษอยู่ดีนั่นแหละ
คุณคะคุณคะคุณอย่าไว้ใจ Destiny นะคะ <laughs> โอเคขอดูคะแนนหน่อยนะคะโอ้ยเก่งมากเลยอะทำไปได้ทั้งหมดเก้าข้อเก้าคะแนนค่ะ
อุ้ย
โอ
เก่งมากเลยอ
้
ยากสุดคือไอ้ลิงเนี่ยแหละทำยังไงให้เหมือน
ะ
ลิงทำไงให้เหมือนใช่ผมก็คิดไปไกลผมคิดแบบ
เก่งมากเก่งมากอย่างนี้ก็ไม่โดนทำโทษอะดิ
ใช่แล้วไม่โดนทำโทษนะครับเพราะว่าเราชนะนั่นเอง
ใช่ไหม เฮ้ยเขาเขาแบบเขาเหมือนเขาขิงเราเหมือนกันนะอ้าวไม่ไม่แพ้นะไม่โดนทำโทษนะเอ
โอ้แต่จริงๆแล้วผมมากี่รอบผมก็แพ้ทุกรอบอ่ะขอให้ชนะบ้างใช่ฮะ
อ แต่วันนี้ชนะแล้ว
แล้วแล้วบทลงโทษคืออะไรครับ อยากรู้อยากรู้
อยากรู้แล้วทำไหมถ้าพี่บอก
เอา
เออเออ
โอ้ย
ได้ครับผมส่งตัวแทนไปทำครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว
ผมทำด้วยกันนี่โถ
ได้ไหมได้ไหมถ้า
อ่าอ่าได้ได้ได้
ได้แน่นะ
ได้ครับ
ถ้าพี่บอกเราต้องทำให้ดูนะ
ครับผม
ครับ
บทลงโทษของเราวันนี้คือ
คือ
ให้คุณสองคนเต้น
ว่าแล้วเชียว
แต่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 
แต่
การเต้นก็ต้องมีเลือกนิดนึง